Nissan March ปี 12 คันนี้ ดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนครับผม และแน่นอนครับผม Nissan March คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาเบาะผ้าสีดำและระบบไฟฟ้าเต็มลำครับผม ไอวิ่งไปแล้วทั้งหมด140,000นะครับผม ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับ มีเตียววางกินข้าวให้เรียบร้อยนะครับ พับเบาะเก็บของได้เยอะ เดี๋ยวเรามาดูความเดิมของรถคันนี้กันก่อนดีกว่าครับว่ามันจะเดิมขนาดไหนครับผม อาร์ตหน้าขวาเดิม เม็ดอาร์ตหลังขวาเดิม เม็ดอาร์ตหลังซ้ายเดิมอยู่ครบ อาร์ตหน้าซ้ายเดิมอยู่ครบ สรุปแล้วครบทั้ง 4 บานเดิมโรงงานรับประกันครับผม หลังซ้ายเดิมน็อตไม่ขยับรางน้ำเดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบ หลังขวาเดิมน็อตไม่ขยับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบรางน้ำเดิม แก้มซ้ายเดิมซุ้มเดิม แก้มขวาเดิมซุ้มเดิมครับผม คานหน้าเดิมๆครับผม ฝากระโปรงซ้ายน็อตไม่ขยับ ฝากระโปรงขวาน็อตก็ไม่ขยับ เครื่องยนต์บอดี้เดิมทุกอย่าง โดยรวมรถคันนี้สมบูรณ์แบบมากครับผม หน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานรับประกันคอนเฟิร์ม แม็กสวยงามมาพร้อมกับยางปี 2019 ยังใจได้แหมยาวๆ Nissan March คันนี้รถเจ้าเดียวมือเดียวออกศูนย์ครับผม หน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับ ไปได้ทุกที่ทั่วประเทศไทย ออกรถวันนี้แถมฟรีน้ำมันมวย 1 กระปุก ขี่ไปนวดไปถึงแน่นอนครับผม เพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ เกียร์ธรรมดาครับขึ้นดอยม่วนเนอะ